โอเค let's go โอเคครับผมก็สวัสดี
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ชาวเกมเมอร์ ทุกคนกันด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น
I'm starving.
พับ จีพี บี FIFA Free Fire นะครับผมเออ ครบทุกเกม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมมากับเกม
Oh man,
ที่มีชื่อว่า
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Free Fire นั่นเองนะผมก็ วันนี้
I'm starving.
เรา มีกิจกรรมมาแนะนำน้องๆนะผม ซึ่งพี่ว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว และสุ่มแล้วก็ได้นะเอออาจจะมีสุ่มก่อนหน้าพี่แล้วก็ได้นะครับผม ก็คือกิจกรรมนี้ก็คือน้องคาบุกิของเรานั่นเองมาด้วยสองเขาสองคนเฮ้ยคนเดียวเอ้ยแต่สองเขา ซึ่งวันนี้จะมาในแบบ
Oh man,
ตู้อะไร เดี๋ยวเราไป ดูพร้อมๆ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
กันแต่ก่อนไปดูก็ช่วยพี่กัน กดไลค์กด
I'm starving.
sub กดติดตามกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคครับผมวันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมกิจกรรมอ๋อทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวนะ ปกติมันขึ้นปะถ้าเสียงพี่แปลกไปต้องขอไปณที่นี้ไปด้วยนะผมเพราะว่าพี่เป็นแน่นจมูกอีกแล้วนั่นเองอะซึ่งชอบเป็นมากเลยนะแน่นจมูกเนี่ยแบบคืออาการแบบแบบพอเรานอนคว่ำเนี่ยเองนอนคว่ำนานๆนะคือมันจะเป็นใครเป็นบ้างใครเป็นแบบพี่บ้างอย่าลืมมาบอกพี่กันด้วยนะผมแล้วก็วิธีการแก้ใครรู้คอมเมนต์ได้เออและนี่ครับผมก็เป็นตัวใหม่นั่นเองซึ่งมีชื่อว่าอีกนิดเหรออีกนิดเหรอใช่เหรอชื่อมันคล้ายๆกับเกมหนึ่งนะครับผมที่ตีป้อมนั่นเองอ่ะ <laughs> ซึ่งไม่รู้เกมอะไรว่าไปนั่นแต่ตอนนี้ก็หากิจกรรมไม่เจอนะนี่มันอยู่ตรงไหนวะกิจกรรมพี่อ่าอันนี้ไม่ใช่นะคือเอาเป็นช่างมันแล้วกันนะผมหน้าตากิจกรรมมันหายไปไหนวะโอเคไม่เป็นไรครับผมเข้ามาตรงที่ลัคกี้เลยก็เข้ามาเลยนะผมตู้ของเรานะผมก็จะมีชื่อว่าตำนานอสูรร้ายฟื้นคืนชีพอีกครั้งนักรบคาบูกินั่นเองอ่าซึ่งมาในแบบซามูไรพเนจรเฮ้ยไม่ใช่ไอ้นู้นมันเคนโตะเอ้ยเอาผมก็ชุดในตู้ก็จะมีประมาณสามชุดด้วยกันนะผมนี่ชุดแรกก็จะเป็นชุดคาบุกิชุดต่อมาก็จะเป็นชุดเทควันโดปะเฮ้ยไม่ใช่เทควันโดไอ้นั่นอะไอ้ที่แบบว่าชุดไว้ลองดาบไม้เออแล้วก็ต่อมาจะเป็นชุดซามูไรผู้หญิงนะผมนี่ก็หน้าตาประมาณนี้ชุดสายฟรีนั่นเอง <laughs> ถ้าใครเล่นมานานแล้วก็จะรู้นะผมว่าชุดผู้หญิงแต่ก่อนใช้ ไอคิตตันอะแรก เดิมๆแล้วมันก็มาพร้อมกับชุดคาบุกินั่นแหละเออ
Okay.
มา มาดูทางด้านโทเค็นกันดีกว่านะผมว่า แต่ละชุดใช้กี่โทเค็น ชุดคาบุกิพี่มีแล้วพี่ว่า น่าจะแปดสิบหรือว่าร้อยนี่แหละนะครับผมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพี่มีแล้วนั่นเอง
Okay.
ส่วนชุดผู้ชายกับผู้หญิง ชุดละห้าสิบโทเค็นเหมือนกันนะผมเออ ถามว่ามีสิทธิ์ออกไหมมาเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับน้องๆ จัดไป โอเคหนึ่งโทเค็นได้อยู่ได้อยู่ ถ้าออกสองนะคือจะดีกว่านะ มาผมห้าครั้งไป เฮ้ยสีม่วงว่ะฮึบ นี่จบเลยครับทีเดียว นี่ไงเห็นไหมได้มาแล้ว ทรงผมซามูไรของผู้หญิงนั่นเองครับผมต่อมาก็ สามโทเค็นด้วยกัน
Okay.
อุ้ยได้สี่โทเค็นว่ะ คือถ้าออกทั้งชุดนี้คือแบบอะไรที่ดีมากเลยนะ <laughs> อันนี้ได้แค่ส่วนหัวมานะผมก็ได้อยู่ และนี่นะผมก็สามารถเข้ามา แลกแต่ละชิ้นกันได้นะผมไม่ว่าน้องจะแบบต้องการแค่หัวคาบุกิ หัว ซามูไรผู้หญิง ตัวผู้ชายเนี่ยเออก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าแลกทั้งชุด สมมติแบบพี่เนี่ยแบบพี่ต้องการแค่ หัวคาบุกิใช่ปะเออโดยรวมนะผม คาบุกิ เขาจะใส่แค่หัวนั่นเอง ส่วนแบบเสื้อกางเกงเนี่ยเขาจะไม่ใส่กันรองเท้าเนี่ยเขาไม่ใส่กันเขาจะเอาเฉพาะหัวก็ กิจกรรมนี้ก็ทำ ถามว่าทำมาดีไหมทำมาดีนะผมก็สามารถไปแยกแบบชิ้นส่วนได้อะน้องต้องการหัวนะน้องต้องการเสื้อนะเออ คือแบบตอบโจทย์เลยนะแต่ว่า
Oh man,
แพงไม่แพง
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
อันนี้พี่ไม่รู้นะ <laughs> แต่พี่ว่าน่าจะ
Starving.
แพงนะ สำหรับหัวคาบุกินะ อันพี่ ของพี่มันมีแล้วพี่ต้องขอไปด้วยนะผมที่ ไม่สามารถรู้ได้ว่าต้องใช้กี่โทเค็น และนี่นะผมก็ พี่ลืมบอกว่าหนึ่งครั้งจะเป็นสิบห้าเพชรห้าครั้งจะเป็นเจ็ดสิบห้าเพชรนะผมก็สามารถเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วก็ภายในตู้นะผมก็จะมีเลขนำโชคให้นะผมเออแล้วก็ต่อมาจะเป็นกิจกรรม top up เติมครบรับผ้าปิดนกแดงนั่นเองอ่าซึ่ง ก็คือผ้าปิดปาก ที่น้องๆทุกคนคุ้นเคยนั่นเอง ซึ่งรอบนี้ก็จะมาแบบปีกนกสีแดงในราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าสามร้อยเพชรนั่นเองต่อมาสี่สิบเก้าเพชรก็รับไปเลยนะผม อี เอ็กซ์ พี สาม สามร้อย หรือว่าสามเลเวลนั่นเองอ่ะซึ่ง อ๋อนี่ไงหน้าตากิจกรรมมันอยู่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่ง กิจกรรมคาบุกินะผมก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมไปจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคม มีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆและ
Oh man,
เพื่อนๆชาว
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Free Fire เข้าไป จับจองเป็นเจ้าของได้ สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Starving.